การสนทนาเรื่องเครื่องสนุกของพระอริยเจ้า กุณฑลิยปริพาชกได้ทูลถามพระผู้มีพระภาคว่า ข้าแต่พระโคดมผู้เจริญ ข้าพเจ้าเป็นผู้ชอบเที่ยวไปตามหมู่บริษัทในอารามต่างๆ ข้าแต่พระโคดมผู้เจริญ เมื่อข้าพเจ้าเสร็จภัตกิจในเวลาเช้าแล้ว หลังจากเวลาแห่งภัตแล้ว กิจประจำวันของข้าพเจ้าคือเที่ยวไปจากอารามนั้นสู่อารามนี้ จากอุทยานนั้นสู่อุทยานนี้ ในที่นั้นข้าพเจ้าได้เห็นสมณพราหมณ์พวกหนึ่งหนึ่งเป็นผู้มีการเปลื้องวาทะแก่กันและกันว่าอย่างนี้อย่างนี้ เป็นเครื่องสนุกสนานชอบใจ อานิสงส์ก็มี มีการติเตียนกันเมื่อกล่าวคาถานั้นๆอยู่ เป็นเครื่องสนุกสนานชอบใจก็มี ก็พระสมณโคดมเล่า เป็นผู้อยู่ด้วยการมีอะไรเป็นเครื่องสนุกสนานชอบใจ ดูก่อนกุณฑลิยะ ตถาคตอยู่ด้วยการมีผลแห่งวิชาและวิมุตติเป็นเครื่องสนุกสนานชอบใจ ข้าแต่พระโคดมผู้เจริญ ก็ธรรมเหล่าไหนเล่าที่บุคคลเจริญแล้วกระทำให้มากแล้ว ย่อมทำวิชาและวิมุตติให้บริบูรณ์ ต่อจากนี้พระผู้มีพระภาคได้ตรัสธรรมที่ทำวิชาและวิมุตติให้บริบูรณ์ ในลักษณะที่เป็นธรรมส่งเสริมกันและกันให้เกิดขึ้น โดยนัยยะแห่งปฏิจจสมุปบาทเป็นลำดับไป คือโพชฌงค์เจ็ด สติปัฏฐานสี่ สุจริตสาม และอินทรียสังวร มีรายละเอียดที่ผู้สนใจจะหาอ่านดูได้จากหนังสือชุดธรรมโฆษชื่อปฏิจจสมุปบาทจากพระโอษฐ์ หน้า หกร้อยสามสิบเอ็ด ที่หัวข้อเรื่องว่า ปฏิจจสมุปบาทแห่งวิชาและวิมุตติโดยสังเขป